สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2/1 วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องการเขียนแสดงวันเดือนและปีนะคะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับนักเรียน เจอกับครูสมเกียรติอีกแล้วนะครับ บนโต๊ะครูมีอะไรวางอยู่เยอะแยะเลยครับนักเรียน คุณครูมีขนมเค้กรสส้มมาให้นักเรียนได้ทานด้วยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนักเรียน หน้าตาน่าทานเลยนะครับ มีสีส้มเห็นไหมครับ เป็นขนมเค้กรสส้มนะครับ นักเรียนครับ นอกจากที่ขนมจะดูหน้าตาน่าทานแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้ ที่เราจะต้องดูก่อนที่จะซื้อไปกินคืออะไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับ นักเรียนจะต้องดูวันผลิตและวันหมดอายุด้วยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยขนมหรือของกินต่างๆเนี่ยจะติดวันผลิตและวันหมดอายุให้เราทราบด้วยนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ ขนมเค้กรสส้มกล่องนี้ มีวันผลิตไหมครับ มีนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยวันผลิต แล้วก็มีวันหมดอายุไหมครับ มีครับ นี่คือวันหมดอายุ ใช่แล้วครับ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องการเขียนแสดงวันเดือนปี หลังจากจบคลิปนี้แล้วเนี่ยนักเรียนสามารถอ่านวันเดือนปีที่กำหนดให้ได้ครับ คุณครูมีขนมวางอยู่บนโต๊ะเยอะแยะเลยครับนักเรียน มีอะไรบ้างเอ่ย มีนอกจากขนมเค้กแล้วใช่ไหมครับ ยังจะมีนมกล่องด้วยนะครับนักเรียน และก็มีนมอัดเม็ดนะครับมาให้นักเรียนได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็มีขนมปังขนมเวเฟอร์นะครับที่นักเรียนชอบทาน และก็มียานะครับ มียาหนึ่งแผงให้นักเรียนได้มาศึกษาด้วยครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคลิปที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ต่อไปนี้ เราไปดูกันเลยครับนักเรียน ดังนั้นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราจะพบเห็นการเขียนแสดงวันเดือนปีได้หลายแบบครับนักเรียน อาจเขียนชื่อเดือนโดยใช้คำย่อ หรือใช้ลำดับที่ของเดือนนะครับในการเขียนแสดงวันผลิตวันหมดอายุ แล้วก็เขียนแสดงวันที่เดือนและปีเป็นตัวเลข2หลักก็ได้ครับนักเรียนมันเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับ อย่างตัวอย่างอันนี้นะครับนักเรียน ปกติแล้วเราจะคุ้นเคยกับการเขียนแสดงวันเดือนปีแบบนี้ใช่ไหมครับ อย่างที่ตัวอย่างที่นักเรียนเห็นบนจอก็คือวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ปกติแล้วเนี่ยเราสามารถเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้ครับนักเรียน เห็นไหมครับ 1 พจุดยจุด 2563 อันนี้ก็เขียนแทนวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ได้ครับ นักเรียนจะเห็นว่าชื่อเดือน จะเขียนเป็นอักษรย่อพจุดยจุด ซึ่งนักเรียนได้เรียนมาแล้วในคลิปที่ 1 ใช่ไหมครับว่าพฤศจิกายนเราสามารถเขียนย่อได้เป็นพจุดยจุดแบบนี้ครับ แล้วก็นักเรียนสังเกตครับ ปีพุทธศักราช 2563 ในที่นี้เราสามารถเขียนเป็นตัวเลข 2 หลักได้แบบนี้ครับ แล้วก็ละพุทธศักราชนะครับไม่เขียนก็เป็นที่เข้าใจได้ว่าอันนี้ก็คือวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 แล้วก็เรายังสามารถเขียนเป็น <coughs> แบบนี้ก็ได้ครับนักเรียน ตัวอย่างที่ 2 เขียนเป็นตัวเลข 2 หลัก 01 ทับ 11 ทับ 63 นักเรียนจะเห็นขออนุญาตเปลี่ยนเป็นปากกา แบบนี้นะครับนักเรียน 01 นะครับ เขียนเป็นตัวเลข 2 หลัก เนื่องจากว่าวันที่ 1 พฤศจิกาวันที่ 1 เป็นตัวเลขหลักเดียว เพราะฉะนั้นเพื่อให้เป็น 2 หลักก็เลยเขียน 0 กำกับไว้นะครับ ให้เป็นตัวเลข 2 หลักเป็น 01 ทับ 11 11 ที่อยู่ตรงกลางเป็นตัวเลข 2 หลัก นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ เป็นการเขียนลำดับที่ของเดือนนะครับ เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่ 11 เพราะฉะนั้นเขียน 11 นะครับ เป็นตัวเลข 2 หลัก เป็นตัวแทนของเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ทับ 63 63 นี้ก็คือพุทธศักราช 2563 เพราะฉะนั้นเราสามารถเห็นการเขียนกำกับวันผลิตวันหมดอายุในผลิตภัณฑ์โดยใช้ตัวเลข 2 หลักแบบนี้ครับ หรือนักเรียนอาจจะเห็นเป็นอีกแบบหนึ่งแบบนี้ก็ได้ เขียนโดยใช้ตัวเลข 2 หลักเช่นเดียวกัน และสังเกตครับจะไม่มีขีดทับเหมือนตัวอย่างที่ 2 แบบนี้นะครับ ไม่มีขีดทับ แต่นักเรียนสังเกตครับ มีการเว้นวรรคเป็นจังหวะให้นักเรียนเห็นว่า 2 ตัวเลข 2 ตัวแรกเป็นการเขียนแสดงวันที่ ตัวเลข 2 ตัวที่อยู่ตรงกลาง เป็นการเขียนลำดับที่ของเดือน เขียนเป็นเดือน 11 ก็เป็นที่เข้าใจกันได้ว่าก็คือเดือนพฤศจิกายน 2 ตัวหลังเป็นเขียนกำกับปีพุทธศักราชเอาไว้ เป็นที่เข้าใจได้ว่าเป็นพุทธศักราช 2563 นั่นเอง เห็นไหมครับ ตัวอย่างแบบที่ 3 นี้จะไม่มีทับ ให้นักเรียนเห็นเหมือนแบบที่ 2 ก็เขียนแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน หรือนักเรียนอาจจะไปเห็นแบบนี้ก็ได้ครับ เขียนติดกันเลย เป็นตัวเลข 6 หลัก 2 หลักที่อยู่หน้าสุดเขียนแสดงวันที่ นะครับ01ก็คือวันที่ 1 ตัวเลข2ตัวถัดมานะครับที่อยู่ตรงกลาง11นะครับตัวเลขลำดับที่3กับลำดับที่4นะครับ11ก็คือลำดับที่ของเดือนและก็63ก็คือปีพุทธศักราช 2563 เพราะฉะนั้นเขียนแบบนี้ก็ได้ นะครับซึ่งนักเรียนก็เดี๋ยวก็จะคุณครูจะให้นักเรียนได้ไปดูตัวอย่างบนผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขียนกำกับวันที่เดือนปีในแบบต่างๆกันครับ ตัวอย่างแรกครับนักเรียน ที่คุณครูเอาเค้กส้มมาให้นักเรียนดูเมื่อตะกี้ จำได้ไหมครับ คุณครูก็โชว์ให้นักเรียนเห็นว่าเค้กส้มของคุณครูเนี่ยมีวันผลิตเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็วันหมดอายุ เขียนกำกับไว้แบบนี้ครับนักเรียน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบบนะครับที่เรามักจะเห็นใน ผลิตภัณฑ์ที่ใส่อาหารและก็ใช้ในการเขียน แบบ <coughs> ย่อนะครับได้วันผลิต 18 วันที่ 18 ตุลาคม 2563 สังเกตครับการเขียนรูปแบบนี้เขาจะใช้อักษรย่อชื่อเดือนเป็นตจุดคจุดซึ่งอ่านได้ว่าตุลาคม 2563 นะครับไม่ต้องเขียนคำว่าพุทธศักราชก็จะเขียนสั้นๆได้เป็นวันผลิต 18 ตุลาคม 2563 และวันหมดอายุล่ะครับนักเรียน ก็เขียนได้ในทำนองเดียวกัน วันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 เห็นไหมฮะเขียนสั้นๆได้แบบนี้ นี่ก็คือใช้อักษรย่อนะครับชื่อเดือน ให้เขียนเป็นตจุดคจุดก็อ่านได้เป็นตุลาคมเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็เขียนปีพุทธศักราชแบบนี้ครับนักเรียนไปดูอีกตัวอย่างครับ นี่เป็นป้าย โฆษณานะครับอยู่ ที่ที่หนึ่งนะครับร้านป้าแดง ป้าแดงขายข้าวแกงครับเขียนปิดป้ายประกาศไว้ว่าเปิดให้บริการ วันที่ 5 มิถุนายน 2562 นะครับ 5 มิถุนายน 2562 ป้าแดงก็เขียนย่อๆสั้นๆแบบนี้ครับวันที่ 5 ก็เขียนตัวเลข 5 อย่างเดียว เดือนมิถุนายนก็ใช้อักษรย่อของเดือนมิถุนายนเขียนอักษรย่อได้เป็นมอิมิใช่ไหมฮะแล้วก็จุดยอจุดมิจุดยอจุดก็อ่านเป็นมิถุนายน แล้วก็พุทธศักราช 2562 ก็เขียนเป็นเพียงแค่ตัวเลข 2 หลัก เขียนเป็น 62 ก็เป็นที่เข้าใจได้ว่านี่คือปีพุทธศักราช 2562 สามารถเขียนสั้นๆได้แบบนี้ครับนักเรียนก็เป็นเทคนิคการเขียนวันเดือนปี ได้เช่นเดียวกันครับ ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ อันนี้เป็นนม อัดเม็ดนะครับ ที่นักเรียนบางคนอาจจะชอบทาน นะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ซึ่ง อย่างที่คุณครูย้ำว่าเวลาเราจะซื้ออะไรมาทาน นักเรียนจะต้องดูวันผลิต และก็วันหมดอายุด้วยนะครับ เพราะเราจะต้องทานเข้าไปในร่างกายของเรา เราต้องให้แน่ใจว่ามันยังไม่หมดอายุยังสามารถทานได้อยู่ อย่างนมอัดเม็ดห่อนี้ นะครับ นักเรียนมีวันผลิต นะครับ แล้วก็มีเขียนคำว่าควรบริโภคก่อน นะครับ ซึ่งตัวเลข 6 หลักที่อยู่ด้านบนนี้ก็คือวันผลิตนั่นเองครับ และก็ตัวเลข 6 หลักที่อยู่ด้านล่าง ก็คือควรบริโภคก่อนนั่นเอง ก็คือ 23 01 64 ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า นม ปรุงแต่งชนิดเม็ดรสหวานห่อนี้นะครับ ผลิตเมื่อไหร่ครับ วันที่ 23 เดือนที่ 7 ปีพุทธศักราช 2563 และเดือนที่ 7 นี่คือเดือนอะไรครับนักเรียน จำได้ไหมครับ มกราคม กุมภาพันธ์ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎา เห็นไหมครับ เราจะต้องจำลำดับของเดือนให้ได้นะครับ พอจะได้ออกมาใช้ในชีวิตประจำวัน สรุปว่าวันที่ผลิตก็คือวันที่ 23 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2563 นั่นเอง แต่สิ่งสำคัญ นมปรุงแต่งชนิดเม็ดรสหวานนี้เขาบอกว่าควรบริโภคก่อน วันที่ 23 เดือนที่ 1 01 ก็คือเดือนที่ 1 ใช่ไหมครับ แล้วก็ปีพุทธศักราช 2564 ก็คือควรบริโภคก่อนวันที่ 23 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2564 มาดูอีก สินค้าหนึ่งครับมาดูอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งครับ อันนี้คืออะไรครับ คือนมกล่องนั่นเองครับ ซึ่งนักเรียนก็ต้องทานทุกวันใช่ไหมครับ มีประโยชน์ แล้วก็ต้องทานทุกวันเพื่อการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ เป็นนมกล่อง นะครับ แล้ว มีเขียนอะไรไว้ให้เราทราบครับ แน่นอนครับของบริโภค ของทานได้ทุกอย่างต้องเขียน กำกับไว้ทุกครั้งว่าควรบริโภคก่อนเมื่อไหร่หรือว่าหมดอายุเมื่อไหร่ อย่างนมกล่องนี้เขียนว่าควรบริโภคก่อน สังเกตนะภาษาอังกฤษ best before ก็ความหมายเดียวกันครับ ควรบริโภคก่อน แล้วควรบริโภคก่อนเมื่อไหร่ครับ <coughs> นักเรียนสังเกตตัวเลขที่เขียนกำกับไว้ครับ 14 06 21 เห็นไหมครับ อันนี้คือการเขียนวันที่เดือนปีที่ควรบริโภคก่อน นะครับ ตาม ตัวเลขหรือว่าตามข้อความที่เขียนอยู่บนกล่องของนมกล่องนี้เลยครับ ควรบริโภคก่อนวันที่ 14 เดือน 06 แล้วก็ปี 21 เรามาตีความกันนิดนึงครับ และสรุปว่าต้องควรบริโภคก่อนเมื่อไหร่แน่ วันที่ 14 นักเรียนได้แน่นอนใช่ไหมครับ แล้วก็เดือนที่ 6 คือเดือนอะไรครับนักเรียน เดือนที่ 6 ก็คือมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา ควรบริโภคก่อนวันที่ 14 เดือนมิถุนายน และสังเกตที่ปีนักเรียน ปี 21 ถ้าเป็นปีพุทธศักราช 2521 เป็นไปได้ไหมครับ ปีนี้เป็นปีพุทธศักราช 2563 ขณะที่คุณครูบันทึกเทปนี้นะครับ แต่นี่ถ้าบอกว่าเป็นปีพุทธศักราช 2521 โอ้ หมดอายุมานานแล้วหลายสิบปีเลยนะครับ 63 ปัจจุบันที่ครูบันทึกเทปแต่นี่ 21 เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะเป็นปีพุทธศักราช แล้วมันคืออะไรครับ มันคือปีคริสตศักราชครับนักเรียน ปีคริสตศักราช 2021 เพราะว่า ตอนนี้นะที่ครูบันทึกเทปนี้ก็คือปีคริสตศักราช 2020 ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช 2563 เพราะฉะนั้นตัวเลข 21 ตรงนี้จะต้องเป็นปีคริสตศักราชแน่นอนครับ เพราะว่าคงไม่มีร้านค้าร้านไหนที่จะเอาของที่หมดอายุหลายสิบปีมาวางจำหน่าย ถ้าบอกว่าเป็นปีพุทธศักราชนะครับ จะหมดอายุมานานหลายสิบปีแล้ว เพราะว่าปีพุทธศักราชตอนนี้คือ 2563 ดังนั้นอันนี้ก็คือ ปีคริสตศักราช 2021 ดังนั้นนมกล่องนี้ควรบริโภคก่อนวันที่ 14 มิถุนายนคริสตศักราช 2021 ณ ปัจจุบันตอนที่ครูบันทึกเทปคือปีคริสตศักราช 2020 หรือปีพุทธศักราช 2563 เป็นแบบนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนครับ เวลานักเรียนจะดูวันเดือนปี โดยเฉพาะปีเนี่ยนักเรียนต้องดูความเป็นไปได้ด้วยนะครับว่า ปีที่เขาเขียนเนี่ยมันน่าจะเป็นปีพุทธศักราชหรือปีคริสตศักราช อย่างสถานการณ์นี้ควรจะต้องเป็นปีคริสตศักราชครับ เพราะถ้าเป็นปีพุทธศักราชจะหมดอายุนานนับ10 ปีแล้ว ซึ่งไม่มีร้านค้าด้านไหนจะเอามาวางจำหน่ายแน่นอน
ให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ 45 การเขียนแสดงวันเดือนปีนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างให้มาก็คือ 02/01/60 หมายถึง วันที่ 2 01 ก็แปลว่าเดือนแรกของปีก็คือมกราคมนะคะ พศ 2560 นะคะ มาดูข้อที่ 1 04/09/61 หมายถึง วันที่ 4 เดือนที่ 9 ก็คือกันยายน พศ 2561 นะคะ ตัวอย่างข้อที่ 2 21-12-20 หมายถึงวันที่ 21 เดือน 12 ก็คือธันวาคม 20 นะคะ คงจะไม่ใช่ปีพศ น่าจะเป็นปีคศ ปีคศ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ย่อมาจากคริสตศักราชนะคะ 2020 หรือในปี 2563 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันเลยค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างในหน้าที่ 46 กันต่อนะคะ เขาบอกว่าเขียนวันเดือนปีของวันผลิตและวันหมดอายุจากฉลากสินค้านะคะ มาดูข้อที่ 1 วันผลิตคือนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พศ 2562 วันหมดอายุคือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พศ 2562 นักเรียนให้ดูตรงนี้นะคะ ที่เขาใช้แว่นขยายซูมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้เรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 45 และ 46 ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ